อุ้ยโดดไปแล้ว โอ้ มาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นป่าอยู่ที่ที่มา Sukhothai พี่น้องโอ้ยน้ำไหลบึ้มๆพี่น้อง
นู่นเขาเปิดประตูน้ำ
ปลาสีเป็นยังไงล่ะพี่น้อง
ไม่มีปะ
เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับ น้ำแห้งพี่น้อง จะมีปลาบ่
โอ้มาแล้วโอ้ยไปเลยโอ้
โอ้ยไปซ้ำ
โห พระเอกของงาน
มามองนี้ตกปีปลาอีแปะพี่น้อง
<laughs> โอ้ยล่วงหมด
เนี่ยไม่มีไผเลยพี่น้องไม่มีจักคนเลยมันเนี่ย เป็นพากันไปหาหน่อใหม่เหรอวะเนี่ย
เงียบจ้ะ <laughs> สงสัยกันละมั้ง โดดแล้ว โอ้ย
โอ้ยปลาอีวาดพี่น้องเลย
โอ้โห คิดว่าปลาโอน
ไปย้อนนะครับผม ให้เป็นพวกกินกันนะ
เขาไม่นิยมกิน
ปลาเนี่ยอ่อนนะครับ
เออ ต้องวางงี้เนี่ย พอลงพอดี อุ้ย ไปแล้ว
โอ้ยติดติดติด
อุ้ยอุ้ยโอ้ยปลากระติด กิ่งไม้กระติด <laughs> มันติดกิ่งไม้ น่าจะเป็นไอ้นี่น่ะรากไม้
หากใหม่พี่น้องเลย
อืม นี่ไหม นี่ น่าจะเป็นรากไม้ อืมวางงั้นแหละ ทางนี้ไม่ได้ ติด
มันติดพี่น้องไปโดดไปตัวนึงสมัครหันเลย
อืม ไปตัวหนึ่ง
ไปอยากจะย่อกระทักเข้ามาได้พี่น้องเด้อย่อดำย่อขาวกระโปรงยกยอครับกองแกงอลูมิเนียมกระทักเข้ามาได้พี่น้อง ครับหรือพี่น้องทั้งสปปลาวครับมีทรงคือกันครับน้องฟังลาว ครับบางแต่บาง ทรงสาเดียวขอโทษขออภัยหลายครับมันบ่ทันนี่พี่น้องขอบคุณหลายครับที่ซอยอุดหนุนครับผม ก็ทยอยเร่งๆให้ครับบางคงยังมองก็น้ำมันหลายแล้วครับตอนนี้ ข่าวส่งให้ครับ
โดดแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่พี่น้องปลา
โอ้ยตัวปลาสร้อยไหม ปลาออนปลาสร้อย <laughs> ตัวมันใหญ่ดี
ตัวใหญ่ดีพี่น้อง
โอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้ยตัวปลา <laughs> วางมาติดอีกเด้
พ่อเป็นฝูงพี่น้องเลย
ไม่เป็นฝูงออกมาทีละสามทีละสี่ก็ได้
ว่าหากับใครพี่น้อง
อืม ให้มันเป็นติดเรื่อย
ก็เปิดประตูน้ำมันพุ่งนะ
ๆอืม
ไปกระโดดอยู่ครับปลา
พุ่งไปนู่นน้ำอ่ะ
กระโดดตัวสองตัวก็อยู่ได้ครับ
อุ้ยติดอีกแล้วว่าแล้ว โอ้วางปุ๊บโดนภาพ
ใส่
<laughs> เออ เดินอยู่ในยออะกลางยอออกไปเลยอะ
ว่างครับวันนี้ โดดปโดดตึ๊ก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 
โอ้ปลาอะไรอะปลากีเดิด
กูเดินครับ
ตัวเบลอเลย อุ้ย
ตัวกับตัวงามพี่น้องเลย
<laughs> โอ้ไปอีก ยังเหลือ ปลามันก็เลาะอยู่แถวคนนี่นะ
ไปเหนื่อยจังมามัน
นี่ แปบล้วนๆ
แต่ปากอ้า แต่แบบตัวนี้ครับมันนี้
อุ้ยโดดไปแล้วโอ้
โดดแล้ว
<laughs> มาแล้ว
แต่มันลงมาน้ำเขาเอง เออ แต่มันยากพี่น้องเอาบนท่านออกไป
<laughs>
โดดเก่งครับใส่ว่าแข็ง
โดดแล้ว
ตายยังอ่ะ โอ้โห
โอ้โห
กุ้ม อืม
นี่
แต่ละตัวมันก็อยู่ได้พี่น้องมันตัวใหญ่นะมันนี่
<laughs>
มันตัวน้อยนะปลามันตัวใหญ่นะ
ปลาตัวเบลอเลย ตึกแล้ว
เดียว
สองตัวอีแตบ ถึงแล้ว
ตึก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 
โอ้โห
ว่าผมมีป่า จนติดรอบพ้นน้ำแล้วพี่น้อง น้ำมันแห้งครับ งัด ปวดหลังขึ้นกันนะพี่น้องน้ำมันแห้งแบบนี้
อุ้ยโดดแล้วโดดแล้ว
เอ้ยไปละ สอง เห็นตัวหนึ่งโดดกระรุ่นนะพี่น้องว่าจะมีงูมาน้ำบ่
<laughs>
หายไปเอ้า
โอ้
โอ้ยตัวปลาแบบ
ไม่หายนะจ๊ะ
จะอยู่ได้เพราะมันตัวปลาขนาดนี้พี่น้อง
โอ้โดดเลย
นะ
วางปุ๊บโดดปั๊บแต่ตัวไม่โต
โดดไปแล้ว
ตัวมันไม่โต
จากหามีตัวใหญ่มานำ
ไม่มีหรอก ติดติด เอา
ติดใหม่ปลากระติดขึ้นกัน
อืม ดีนะไม่มาเป็นฝูง <laughs> ถ้ามาเป็นฝูงคงจะไม่เหลือ โดดแล้ว โอ้ปลา
ปลารุ่นสามเซนนะพี่น้องมานี่แต่มันบ่ติดบ่หลาย
ติดทีละตัวสองตัว
ทีละตัวสองตัวครับผม ยังไม่
โดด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 
ปลาอย่าง
โอ้
โอ้โห
มันไม่ขึ้นมาโดด
มันเป็นปลาใหญ่พี่น้อง
ดึงแล้วดึงแล้วอะไร
โอ้โห
โอ้โหตัวเดียวนี่บ่
แต่เพียงตัวแรกพี่น้อง
อย่างกับปลาใหญ่ไหม
ยุบเลย
คิดว่าปลาตอง หยอยวบเลยอะ
มันจะตอง โอ้ย มาจังใดเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย โอ้ปลาบึกน้อยครับผม ตามันความโลกนะพี่น้องเนี่ย
อืม
เนี่ย ปลาบึกน้อย
เออ
เอาไปมก หายไปใส่ปลา
มาแล้วนี่ไง
หายไปใส่ เออเทละตัวเอาไงปันเนี่ย
อืม
ไปแล้วพี่น้องไปอื่นบรรลุลงไปเนี่ย
เพราะมันไม่มีให้ลุ้น
ปลูกดอกไม้ปลาหน่อยปลาเนี่ยปลาก็ยังเงียบพี่น้อง
อืม
ปลา แปลว่ายังเงียบอยู่ ก็หาไปบางเทื่อครับหาไปเทื่อโดนเสือกันไปมา ลงไปเรื่อยเนี่ย เหนื่อยกับกราบ
มาแล้วหนึ่งตัวนู่นหมูยอ กรุงกรุงมา
ตกปลาก็เงียบพี่น้อง ไปเงียบอยู่ครับตกปลา
นู่
อืม
เรามีด้วย <laughs>
เดี๋ยวว่ามี
โอ้โดดแล้วอุ้ยไปอีก
อืมอุ้ย
<laughs> สาวมาหลายตัว
อืม แต่ยังโดดไปอยู่ตัวใหญ่เนาะ
อืม ยังหนีไปได้อีก
ดูนำน้องดู
โอ้โดดอีก
แต่มาเป็นลูกๆครับพี่น้องเป็นริ้วเป็นริ้วไหม
ม้วนมาเลย
แห้งเด้อเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวก็ค่อย ผลงานมันพี่น้อง โอ้ยสอนตัวปลาคักขนาดครับผม ตัวง่ายไม่ดีพี่น้องเหมือนปลานะ จะรุ่นนี่นะครับผม นี่ สองเส้นสามเส้นพี่น้องเอ้ยตัวงามครับมันก็พอได้อยู่พี่น้องเบิดแห้งกับกลับครับผมพุ่น
ปลายเปียบ
นี่ไปแบบ <laughs> แต่ว่าได้อยู่พี่น้องครับเดี๋ยวพอคลิปหน้าครับจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม